บ้านคนขี้คร้าน
แต่ว่าส้มทำมันหน่วยใหญ่เลยเนาะ
นี่หอยนะ โอ้ย ว่ามันเลี้ยง
เก็บไปนี่บ่เฮ็ด
หึ
ฮะ
ฮะ
เก็บไปเลี้ยงเลยว่ะ
เก็บไปกิน
ถ้าแค่แบบ
แล้ว นะ เยอะแยะมากมาย
เลี้ยงค่อยหาหัวอาหารยากอย่างว่าที่เฮ็ด อย่างนั้นเลยขี่รถมาเอาเลย
จนว่ามันมีเคยให้กินจั่งซี้สิเลี้ยงมันเมื่อยอย่างนี้เนาะ
บ่
ไฟก็บ่แจ้งคันแจ้งก็สิได้ภาพชัดกว่านี้อยู่
หลายคนอยู่ดิ
นี่มีสร้างเลย ที่ไปเอาอยู่บังเขาดูป่าเลยก็มีสร้าง
เออ ขณะนี้เราอยู่ในแอ่งน้ำของ เอียงเกาะ เจริญศิลป์ ซึ่งเป็น <laughs> อะไรที่มหัศจรรย์มาก มาคอยเต็มเอเละไปหมดเลย
นี่หน่วยน้อยจะแซ่บเหมือนคนนี่ เห็นบ่ หน่วยน้อยจะแซ่บ พูดหรอไปข้างนอกไฟขึ้นมาเลย
โอ้ยบ่ได้ฮอด
ไม่มากินไปไหน เราทุกวันนี้ไปกับปอส่งนี่
เอ้าแกเราไว้ใส่
ใส่ถุงน้ำขวด
อ๋อกำใส่มือก่อน
เอาตาออกนี่ ปึ๊บตา เก็บปุ๊บ
ปุ๊บ ว่ามันบักหิน กระจะกระจาย
มาขวดมาเอา ถึงมือเลย
สำนี้ก็พอแล้วครับผม เอาให้เต็มนี่แล้วเป็นหยังเนาะ ว่าอันนี้มันเชอรี่บ่วะ
มันหาก็ขึ้นมานี่
ว้าว
มันมาฮอดมันหาก็ฮอดพักนี่นะ มันหาก็ฮอดพักนี้บ่ค่อยจังไง
นี่
แม่นบ่เพีย
หอยนะ
มันบ่ให้มันขึ้นฮอดพุ่นซั่น
มันมาซุ่มนุมกันหรือเปล่ามันขึ้นมาไข่ เชอรี่
มัน นี่น้อย
ไม่เชอรี่
นี่พอดีกินเนาะ
เชอรี่ทั้งนั้นเลย
นี่
แต่แถวนี้บ่ค่อยมีเนาะ
นี่เพิ่ง ไป
แถวนี้ดินค่อนข้างจะ
นี่ตุ้มฟังหน้าทั้งนี้
เป็นตม ไก่เยอะ โอ้อ้วนดีด้วยล่ะ เดี๋ยว
ห้อยเนาะ
แม่นบ่นี่
แม่น
โอ้ กล้องเบิ่งก่อน กล้องสิบ่โฟกัสเอาไปซะ ไปละ
ช่วงนี้ใช้อยู่มันจะอยู่เป็นหมูเนาะ
ใส่มองเนาะ
เอามาเอานี่พอเลย
ใส่มองได้บ่
ได้เบิดแล้วรอบมื้อนี้ หากินตามลำบากขนาด
นี่โอ้เฮ็ดโอ้
ใส่มองแล้วก็มานั่งปิ้งปลานำชายฝั่ง ได้การ
กินเบียร์จักลังเลยเนาะ
ไล่ปูไล่ปลาได้มาแล้วก็ปิ้งกินด้วย
นี่ นี่ เอาไปหั่น นี่ น้อยบ่เนี่ย
อุ้ย จับบ่ได้
อันนี้มันค่อย ไข่เขาก็บ่ นั่นละ นี่ นี่ เลยมันน้อยโพด นี่
แง้ม
อันนี้ เอาไว้ตรงนี้เห็นมัน เห็นบ่ เห็นอยู่บ่ ตาไปรุ่นเห็นอยู่บ่
เห็นอยู่ แต่ว่ากล้องอาจจะบ่ชัด
บ่แว่นเลย
นี่นะ นี่หมายถึง ถ้าได้แจ้งก่อน
หุ่งวะ เดี๋ยวหุ่งคนละหุ่งเด้อ เห็นชัดบ่
เห็นไหม
นี่น้อยหลายว่ะ
หนึ่ง สอง สาม
ยามฝนใหม่เขาเจ้ามาเอาเด้อ ฝนหน่อยปล่อยไป
ไปปล่อยซ้ำ
เออ เอาไปปล่อยซ้ำแล้วมาหา
ธรรมชาติเลย
มันทยอยไข่ไปแล้ว นี่ ไข่หอย หอย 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 นี่ นี่
เบิดเด้อครูบาไว้สิปล่อยแล้วมันอยู่มาเด้อ โอ้โห นี่อยู่แล้วอยู่ปีเดียว นี่มันเป็นกูห้ามนี่
ก็ดีแล้ว
ตอนนี้พอดีลวก กินแจ่ว แจ่วซีฟู้ด นี่นะ โอ้ย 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 นี่แจ่วหัวเรียบร้อย
ไป ซุ่มผู้หญิงเขาสิว่า คือจังว่าไป ว่าสิไปคราวเดียวเขาว่า
นี่ เอานี่เห็นบ่นี่ ไงเด้อ ผมไม่เคยเข้ากับปั้นนี่
มันนี่ก็กินบ่เบิดอีกสามคนนี่เชื่ออยู่บ่
เฮาก็กินเนื้อย่างของบ้าน
เนาะ มีเนื้อย่างอีก
เนื้อย่างกินแล้วที่แตกมันเรียกว่ากินมาเครื่องนึงแล้วซั่น ไป
โก้
เอานี่
เดี๋ยวมันปวดเยี่ยวบัด
เอา 1 กิโลผ่านไป
ไปทางใดบัดนี้
ย่างกลับคืนไปได้อีกนะ
ไปทางพี้
บุกป่า
มื้อนี้อ้ายบ่ใส่มด บ่ใส่มด คือพ้อโต
บ่ใส่เพราะว่าค้านไปเอา
บ่ บ่ค้าน ย่านโตกินบ่ได้
กินได้ มดก็กินได้อยู่ แต่ไข่มันกินบ่ได้
แต่แม่นโตใส่บักกอกคัก
น้ำลายแตก
ว่าเพิ่น
บ่มีผักหอมอันนั้น มันก็เลยเป็นแปลกๆ
หอมป้อม มันมีหอมป้อม
หอมป้อมกับหอมมันที่มันตายนะ
บ่มีอันนั้น อ้ายสิย่างไปเอามา อ้ายมีอยู่ อ้ายเห็นอยู่ อยู่หม่องข้างตูบเนาะ
ถ้าแม่นบ่ ถ้ามันบ่แม่นเอาตางออก โตเฮ็ดจังซี่เด้อ เฮ็ดบักหอยน่
ะ ซิม
โตเสียบคาหน่วยเลย ไม้น่ะ เสียบคาหน่วย เสียบ
อ้ายว่าจาง
ย่างเลย
แม่นอยู่บ่ พอดีบ่
พอดีแล้ว
เอาพอดีไป
แต่ว่าถ้าเฮากินกับข้าว
จาง
มันสิจางลงหน่อยๆ ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง พอแล้วมั้ง
บ่ทันได้ลงซ้ำ มันว่าบ่เอาถ่า แซ่บอยู่นี่เนาะ ไปหาไม้สิไปเอาผักหอมบัดนี้
ยังเพิ่นบ่ได้ใส่
ตึงตะตึงตึงตะตึงตึง เฮ็ดเพลงเองยังบ่เสียลิขสิทธิ์
เฮ้ย ซิมนำเลย โอ้ ถือว่าก็ได้ ก้อยดิบบ่นี่
โอ้ ก้อยเป็นหัวเลยตัวนี้ ลืมเบิ่ง
ว้าย บ่ได้ซอยเหรอ
โอเคเลยว่ะ
อันนี้แผนกตำบักขาม <laughs> ว่าเป็นจกเหล็ก
เอาไงเนาะ ผักป่น ป่นมะขามนี่เขาเรียก
มะขาม ใส่มะขามบ่ ใส่แล้วบ่ ยัง ใส่แล้ว มันก็เป็นจังซี่
นี่แหละการป่นแจ่วมะขามเขาเอิ้น
ตำแหลกเลยเหรอ
แต่เฮาจาง ตัวซิมเฮาจาง ซิม แต่เฮาจางๆ นี่จักหน่อยนึง
แล้ว
เบียร์เฮาไปเสียวะ
ลืมมันเบียร์
ตั้งไว้นี่มันเอาไปใส่เสียวเนาะ เฮากินอยู่เด้อว่ะ จางบ่ คือเข้ม เฮาจางเลย
จางนิดนึง เจ้าบ่ได้กินกับข้าวก็สิพอดีเพราะว่า
ป่นปลา
ป่นมะขาม มะขาม
โอ้
อย่าไปอีกแหน่
ไม่มีไผไปดอก บ่ดี
เอาแม่ เอาแม่ ลองแม่ เฮ้ย เอาแม่ เพชร ลองดู ซอยจุ๊อันมะขามอะ
เป็นไง เป็นไง
ครับ
แซ่บ
บ่แซ่บ ส้ม
เฮาแซ่บกว่าหมู่ เพราะเฮาถึงเด้
จางมาโตะ
เทใส่นี่
เฮาก็ใส่อยู่
เป็นแบบอลังการ
บางที่บ่
เอาเพชรซี่มาพอดี
ข้อยจาง ข้อยอาจจะกินเค็มนะ
พอดี
หอยยังตัวใหญ่เลย
เฮาก็จะว่าอยากจางจักหน่อยล่ะ
พอดีแล้ว พอดีแล้ว
ผักหอมแซ่บ
ไปเห็นเบิดเลยเนาะ ไปเห็นเบิดเลย
คือหยังเบิด
เนี่ยบอกว่าเอาเต็มถุงยางยังไม่
ซุมผู้หญิงก็สิว่าใส่ว่าคือว่าข้าวเดียว
แม่นยัง อยู่ข้าง
กรึบกรึบกรึบ คือดิบนี่แหละ
สุก สุก สุกส่ำลวกล่ะไป ต้มน้ำเดือดๆ แล้วอ้ายก็มาเทใส่ ก็ปล่อยไว้แปะน้ำเย็นมัน
ตัวไปคั่นนั่นเลยเร็วแล้ว
ก็ตอนเจ้าตำเลย
เคยเฮ็ดแบบแช่น้ำโซดาบ่
แซ่บกรุบๆ แบบเนี้ย
มันข่าแล้วนี่ มันข่าครับ
แต่เว้าเลยว่า บักหอยหนองนี่นะ คันแม่นกินดิบก็เป็นตากิน แม่นบ่ตัว บ่มีผ้าอนามัยก็แล้วกัน
นั่นมาใส่ครับ
ที่ว่าเฮาก็เฮ็ดลวกกันหยังธรรมดาล่ะ
ถ้ามันจับเขาก็